สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 294 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนแต่งตัวไก่ไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ EP นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลย ก็จะเป็นชุดสายฟรีตามนี้นะครับแต่ก็ไม่เชิงว่าจะฟรีทั้งตัวนะครับทุกคนส่วนใหญ่นะครับผมจะเป็นชุดที่ได้มาจากการเติมเพชรทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนและก็สำหรับวันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับและก็ครับสำหรับวันนี้ครับพี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นโอโยอาครับผมและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกน5ดาวแต้ม 21,184 นะครับตามนี้เลยช่วงนี้นะครับผมแต้มพี่ขึ้นไวมากนะครับผมและก็ครับสำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นในส่วนของทรงผมพี่แจ๊ดนะครับทุกคนสีชมพูนะครับและก็จะเป็นแว่นตาตักไลและก็จะเป็นในส่วนของหนวดมิดไนท์ครับทุกคนดูดิอือหืออย่างตึงและก็จะเป็นในส่วนของรอยสักพี่แจ๊ดนะครับและก็จะเป็นกางเกงพี่แจ๊ดสีแดงและก็จะเป็นรองเท้าสีดำนะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นท่าปักธงครับผมและก็ท่าถ่ายแรงแกนครับและก็ครับจะเป็นท่าฟรีท่านี้เลยนะครับทุกคนแม่เอาท่าฟรีไปเล่นบ้างนะครับผมเราไม่ค่อยได้เอาไปเลยนะครับพอดีว่ามีแต่ท่าตึงๆนะครับทุกคนอือหือและก็ครับจะเป็นท่าฟาร์มาสนี่จัดไปเฟี้ยวๆยาลู หล่อเท่เกินและก็ครับท่าสกาครับผมและก็จะเป็นในส่วนของท่านี้ครับทุกคนลูกซองมังกรและก็ครับจะเป็นในส่วนของท่า XM8 ครับและก็ครับปิดท้ายด้วยท่า UMP ท่าบึมบัมซัมเบ้นะครับตามนี้เลยและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปปักธงกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับผมห้องนี้ครับคนเยอะมากนะครับตอนนี้คนในห้อง18คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สายเติมครับผมและก็ห้องนี้ครับก็มีแต่สาวแจ่มๆนะครับทุกคนแต่ว่าเราจะไม่มาหาผู้สาวครับผมคนนี้ครับเอวพริ้วจัดครับทุกคนเจชอบอือหือยอยอหน่อยครับผมและก็ครับพิมพ์ไปเอา เจเป็นผัวไหมจัดไปครับทุกคนเฟียวๆอือหือเอาเจเป็นผัวไหมอือหือเอวพริ้วเจชอบเจชอบคนนี้เจชอบผู้บ่าวหัวกระต่ายยาโลไอ้นี่มีใจแล้วก็ครับพิมพ์ไป เอวพริ้ว เจชอบนี่จัดไปครับผมตึงๆครับทุกคนอือหือของจริงเว้ยอย่างเอาอะอือหือแล้วก็ครับพิมพ์ไปโคตรผิว นี่จัดไปครับผมทุกคนอือหือแหม่ ปาสเต็กเลยนะครับทุกคนแหม่อย่างตึงอะครับผมมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่าครับผมมาครับ1 2อุ้ยเดี๋ยวทุกคนมี sniper ทุกคน ปาผมเปล่าวะไม่น่าจะปาผมนะครับทุกคนแหม่มาครับทุกคนปักธงแอคเลยดีกว่าครับมาครับ1 2 3
As fuck in my 30s. Still wasting all my money with the homies. I'm a poser, so I pose like I'm JoJo. I freak your flow.
แล้วก็ครับถ้าฟาร์มาสไปหนึ่งทีนี่เฟี้ยวๆยาลูอือหือ ตึงจัดตึงจัดวิไปหากล้ามทองดีกว่าครับทุกคนคนนี้สเต็กผมเลยครับผมแล้วก็ครับพิมพ์ไป กล้ามทองสเต็ก เจเลยนี่จัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆอือหือแล้วคือมีคนวิ่งมาปาดคอด้วยวิกล้ามทองออกหนีกูและอือหือ ไม่ไหวเลยครับทุกคนแม่อุตส่าห์เจอสเต็ก แต่โดนออกหนีอันนี้อุ๊ยนี่อยู่นี่อุ๊ยยอหน่อยครับผมนี้เขาอยู่นี่ตกใจนะว่าออกหนีแล้วก็ครับพิมพ์ไป เจชอบนี่จัดไปครับผมแล้วเคยนี่มาปาดคอกูเฉยนี่ไอ้นี่เป็นไรเนี่ยเฮ้ยเออหือกล้ามทองคนนี้ชื่ออะไรวะทุกคนไม่รู้นะครับผม อ่านยังไงวะเนี่ยไม่รู้นะครับทุกคนแล้วก็บึมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งทีอือใจเกเรจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็ครับพิมพ์ไป เจชอบ พวกหนูนี่จัดไปครับทุกคนนี่ของจริงว่ะเฮ้ยอย่างเอาใจเกเร level max ครับผมเอาอันนี้บอกไม่รู้เฉยอีอย่างว่าทุกคนไม่รู้นะครับทุกคนหลอนและผมเนี่ยปักใหม่ครับอาจัดไปเอาปักธงมาจากไหนก็เติมสิครับโอ้โหถามแปลกๆนะครับทุกคนผมงงเลยว่ะเอาปักธงมาจากไหนแล้วก็ครับพิมพ์ไปแฮกเอา แฮกเอานี่จัดไปครับผมไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนโอ้โหแม่ถามแปลกจัดนะครับทุกคนเกินไปเอาปักธงมาจากไหนนะครับผมไม่ไหวเลยไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผม let's go ครับทุกคน โย่ทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับผมห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้คนในห้อง15คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สายเติมนะครับผมดูดิอือหือผู้สาวด้านหน้าผมนะครับทุกคนยอกับสาวหน่อยละกันนะครับแล้วก็กดท่านี้ไปหนึ่งทีแล้วก็ตามด้วยอีโมจิหัวใจครับผมนี่ตึงๆยาลูเอาว่ะมีหมอเอฟครับผมมายืนแอคใส่ผมด้วยนะครับทุกคนยอกับสาวหน่อยละกันนะครับยอกับหมอเอฟก็ได้อาจารย์ไปนี่แล้วก็ครับพิมพ์ไปดิตึงเกิน ตึงเกินจัดไปครับผมอ้าวพิมพ์ผิดครับทุกคนโอ้โหพิมพ์ใหม่ครับผมไอขยะมาทำไมแฟนเขาเหรอวะทุกคน ใช่ไหมดูชื่อหน่อยครับผมน้องสาวคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยมาร์ตี้หรอแล้วก็ผู้บ่าวอะ แลมโบยาลูเอาว่ะแคนตึงนั่นนี่แคนตึงนั่นนี่บักปลอมนี่เฮ้ยแฟนเขาปะเนี่ยแล้วก็ครับถามมาดิ แฟนเหรอจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวเฟี้ยว ไอ้นี่มันห่วงผู้สาวคนนี้ดูดิทุกคน เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าแน่นอนอุ้ยแฟนเขาอะทุกคนแล้วก็ครับพิมพ์ไป ขอโทษจัดไปครับผมอะไรของเขาวะทุกคนงงว่ะแล้วก็ยืนแอคหน่อยละกันนี่เฟียวเฟียวยาโล เฮ้ยเกินไปเอาเขาเป็นแฟนกันเฉยอะทุกคนผมไม่รู้มีเปล่าไอ้กากอุ้ยอุ้ย แล้วก็ครับกดร้องไห้ไปหนึ่งทียาโล น้องคนนี้ครับมาช่วยผมนะครับทุกคนย่อๆหน่อยครับผมอือหือแล้วก็ครับพิมพ์ไป จัดไปครับทุกคนพี่ท็อปน้องบอกว่าพี่ท็อป น้องจำได้เฉยเลยทุกคนแล้วคือไอ้ตัวเนี้ยมันด่าผมเนี่ยอีหยังวะงงนะครับทุกคนมาครับทุกคนปักธงอัดหน้าแม่งเลยดีกว่าครับผมมาครับ1 2 3
We go crazy.
Blow out your girl like a Nintendo.
แล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับผมมีเป้าไอ้กากจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆอือหือ เอาดิแม่ทำทรงขิงกากมอดอุ้ยล่องมอดโอ้โห แล้วก็ครับพิมพ์ไป มาด่าคนอื่นมั่วซั่วจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆโอ้โห แฟนเขาจริงเป้าวะทุกคนเกินไปเปล่าแล้วก็ครับพิมพ์แปลผู้สาวนี่ถามก่อนดิแฟนเธอหรอ แฟนเธอหรอจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆอือหือแหม่ปากดีอันนี้ปากดีครับทุกคนแล้วก็ปักธงอัดหน้าไปหนึ่งทีลงมอดอุ้ยอุ้ยแล้วก็ถ่าแรงสวนหน้าไปหนึ่งทีนี่เฟี้ยวๆยาโล อุ้ยปาดคอเด้ออุ้ยปาดคอเด้อยาโล เอาว่ะเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะปาดคอเนี่ยเอาเรื่องนะเกินไปนะเกินไปนะแล้วก็บึ้มบัมซัมเบ้ไปหนึ่งทีถามไปดิมีเป้า มึงอ่ะจัดไปครับผมอือหือปากโคตรดีนะครับทุกคนแหม่เกินไปเอาเปล่าปากดีเกินอ่ะแล้วก็ท้ายแค่แปดปาดหน้าไปหนึ่งทีนี่เฟี้ยวๆกดท่าปรบมือฮะโอ้โหล่องกดท่าปรบมือบักปลอบนี่แล้วก็เดี๋ยวเซิงหัวไปหนึ่งทีนี่จัดไปทุกคน โอ้โหเกินไปเปลี่ยนห้องดีกว่าครับทุกคนผมว่าห้องนี้ครับแหมไม่ค่อยอยากอยู่สักเท่าไหร่นะครับผมเจอพวกปากดีเฉยอือหืออะไรกันครับเนี่ยมันชื่อแลมโบ้ใช่ไหมอยู่แคนลิสนะครับทุกคนยาลูกชื่อแคนรวยพุ่นนะโอ้โหอย่างชอบเลยครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากครับผมตอนนี้คนในห้อง19คนแต่รู้สึกว่าจะเจอไอเชี่ยนี่อีกแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ครับพิมพ์ไปครับผมเจอขยะว่ะจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆของจริงผมบอกเลยนี่เฮ้ยเขาเป็นแฟนกันจริงว่ะทุกคนเฮ้ยแล้วก็ย่อๆหน่อยครับผมแล้วก็ครับถามไปดิ แฟนเธอ เปล่าจัดไปครับทุกคนผมสงสัยว่ะผู้สาวคนนี้เขาไม่ตอบผมอ่ะไอเชี่ยเนี่ยเกินไปหรือเปล่าแล้วก็กดแอคใส่หน้าแม่งไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆยาโล หล่อเท่นะนี่หล่อเท่นะนี่นี่จัดไปครับผมโอ้โห ตึงผมบอกเลยตึงแล้วก็ครับพิมพ์ไป น้องเขาบอกว่าไม่มาคนเดียวอ้าวไอเชี่ยนี่มึงหลอนบักปลอบมึงหลอนแล้วก็ครับพิมพ์ไป
Me.
ไว้ตอเหลจัดไปครับทุกคนแม่มันโกหกว่ามันเป็นแฟนน้องเขานะครับทุกคน เฮ้ยเกินไปเอาเปล่าเฮ้ยมุดสาวดีกว่าครับผมนี่อือหือเกินไปลอง add สาวคนนี้ดูดิรับเพื่อนเปล่าน้องมาร์ตี้นะครับผมแล้วก็ครับถามไปดิ เป็นเชี่ยอะไร จัดไปครับผมนี่ทุกคนตึงๆแล้วก็ครับท่าสกาใส่หน้าไปหนึ่งทีนี่เฟี้ยวๆยาลู เพื่อนผมเต็มว่าวทุกคนไม่มั่นใจนะครับผม อือหือมันด่าผมอีกแล้วครับทุกคนดูดิแล้วก็บึมบัมซัมเบ้ไปแล้วก็ครับถามไปดิหนักหัว มึงหรอจัดไปครับทุกคนนี่ตึงๆบอกเลยตึงๆอือหือสภาพเรื่องของกูกูจะมุดใครเรื่องของกูครับผมแล้วก็ครับพิมพ์ไป มึงอย่าเสือกจัดไปทุกคนนี่ตึงๆมาครับทุกคนปักธงอัดหน้าแม่งเลยดีกว่าครับผมมาครับ1 2 3
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm
แล้วก็ถ่ายแรงอัดหน้าแม่งเลยครับทุกคนนี่จัดไปแล้วก็ครับพิมพ์ไป โง่ก็แค่เงียบ ไอ้ขยะจัดไปครับทุกคนนี่ตึงๆอือหือเอาดิมึงมาดิมึงมากูดิเอากูดิเอาให้ลงดิเฮ้ยกระจอกเจอได้อุ้ยท้าต่อยหรอแล้วก็ครับพิมพ์ไป ท้าต่อย นอกจอ อัพเป้าจัดไปครับทุกคนนี่เฟียวเฟียวยาโล พวกกระจอกวายอุ้ยโอ้โหลองด่าพวกกระจอกนะมึงอ่ะบักปลอมนี่แล้วก็ครับพิมพ์ไป งอก็แค่ หุบปาก ไอ้ขยะจัดไปครับผมเฟียวเฟียวครับทุกคนกูยกให้ยกโอ้โหทั้งห้องว่ะเอาว่ะทั้งห้องว่ะแล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับพ่อแม่มึงไม่รักหรอจัดไปครับผมอุ้ยอุ้ยแรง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 นะแรงนะแรงจัดแรงจัดแรงจัดผมบอกเลยแรงจัดนี่จัดไปทุกคนอุ้ยลองเสือกอุ้ยอุ้ยรับไม่ได้นะน่ะเออใช่ทรงนี้ขาดความอบอุ่นนะครับทุกคนจริงขาดความอบอุ่นจริงนะครับผมทรงเนี้ยผมบอกเลยโอ้โหสภาพแล้วก็ครับพิมพ์ไป ขยะ เน่าๆมึงอ่ะเอาเปล่าพวกไก่กายาโลมันด่ายกห้องไว้ทุกคนไอ้เชี่ยเนี่ย เกินไปเอาเปล่าอุ้ยรับไม่ได้หรอหืมหนูรับไม่ได้หรอจ๊ะหือรับไม่ได้หรอหือแล้วก็ครับพิมพ์ไป รับไม่ได้หรอหือนี่จัดไปครับทุกคนนี่เฟี้ยวๆครับผมเออใช่เอาดิโดนคนทั้งห้องรุมด่าไปดิโดนคนทั้งห้องรุมด่าไปดิมึงอ่ะโอ้โหบักปลอบนี่ มันโง่แต่มันไม่ยอมเงียบอะทุกคนไปส่งกินเหม็นไกลๆวายแล้วก็ไปวายตายแล้วนี่จัดไปครับทุกคน อุ้ยอุ้ยขยะเกินโอ้โหแม่อยู่แคนแบบแคนนี้ผมรู้จักนะทุกคนอือหือมีเพื่อนในเกมผมหลายคนนะแคนนี้เขาดันแรงแกนกันนะครับผมยาโลน้องมาร์ตี้เขารับเพื่อนผมแล้วด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ครับพิมพ์ไป วายพ่อแม่ไม่รักไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมแหมห้องนี้แม่งเจอขยะอีกแล้วนะครับทุกคนแหมเกินไปโอ้โหไอ้ท็อปรับไม่ค่อยได้นะครับทุกคนเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ครับรู้สึกว่าจะเจอ Toxic Gaming อีกแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะนะครับตอนนี้คนในห้อง16คนเนาะแล้วก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่ครับผมไปหาผู้บ่าวสักคนไหมทุกคนกล้ามทองตรงนี้ครับเขายืนแดนอยู่นะครับผมยอไหนครับจัดไปเฟี้ยวๆแล้วก็ครับถามไปดิ เอาเจ๊ เป็นเมียไหมจ๊ะจัดไปครับผมนี่ทุกคนตึงๆแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะสนใจผมหรือเปล่านะครับผมนี่ ดูหนวดเจ๊ซะก่อนนะครับทุกคนแม่เจ๊นี่หนวดครึ้มเลยนะครับทุกคน แล้วก็ท่าฟาร์มาสไปหนึ่งทีนี่เฟียวๆยาลูแล้วก็ครับพิมพ์แปล กล้ามทองเจ๊ชอบนี่จัดไปครับผมตึงๆครับทุกคน เฟี้ยวเกินไปครับเปล่าเฮ้ยทุกคนกล้ามทองเจ๊ชอบพุ่นนะ แม่ป้าสเต็กเลยอ่ะสเต็กเลยอ่ะทุกคนแล้วก็บึมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งที ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีครับผมจังหวะนี้แล้วก็ครับพิมพ์ไป หญิงก็ได้ชายก็ดีนี่จัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆ ของจริงผมบอกเลยนี่จัดไปทาสกาไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆครับทุกคนห้องนี้ครับรู้สึกว่าคนจะเริ่มออกกันแล้วนะทุกคนปักธงเลยดีกว่าครับผมมาครับ1 2 3
I just cut up Brody, told him that we gotta go. Took a trip to Sweden, spent the summers in a
ยาลูเจชอบ ผมนี่เศร้าเลยพุ่นนะแล้วก็ครับพิมพ์ไป เจชอบนี่จัดไปครับผมเพียวๆครับทุกคนของจริงแล้วก็ลูกซองมังกรไปหนึ่งทีแล้วก็ครับพิมพ์ไปครับผม อ้าวพิมพ์ไม่ได้ครับทุกคนได้แล้วพารา2 เม็ด หายแสบนี่จัดไปครับทุกคนเฟียวๆพารา2 เม็ดหายแสบเฉยอะไรกันครับเนี่ยทุกคนแม่เฟี้ยวเกินไปแล้วเปล่า แล้วก็ครับเดี๋ยวเราลองแบบแกล้งปั่นน้องมันหน่อยดิทุกคน กดท่านี้รัวๆนี่เดี๋ยวโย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 เข้าให้ครับทุกคนเยี่ยมไปเลย แล้วก็ครับท่าเยี่ยมแปดไปหนึ่งที <laughs> แล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับผม ต้องโดนเจ๊แล้วแหละนี่จัดไปครับผมเฟียวๆครับทุกคน โอ้โห EP นี้ใจเกเร level max เลยนะครับทุกคนแหมของจริงครับทุกคนไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โยทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในโซนแล้วนะครับผมห้องนี้ครับคนเยอะมากนะครับตอนนี้คนในห้อง17คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่ครับผมแต่ก็พอมีคนตึงๆอยู่บ้างนะครับทุกคนเรายืนแอคดีกว่านะครับนี่จัดไปท่าฟรีไปหนึ่งทีนี่โยโยเข้าให้เฟี้ยวเกินและคือด้านหลังครับผมมีการสร้างกำแพงกันด้วยนะครับทุกคนยาโลตึงเกินไปหรือเปล่าเราปักธงเลยไหมครับทุกคนจัดไปครับผมนี่ปักธงแล้วก็วิ่งนี่ ของจริงบอกเลยแล้วก็ครับบึมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งทีครับทุกคนนี่เฟี้ยวๆเลยนะครับผมยาโล ตึงเกินไปอ่ะเปล่าครับทุกคนเฮ้ยอย่างเอาแล้วก็ลูกซองมังกรไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆน้องสาวคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยลำดวนยาลู่ย่อย่อหน่อยละกันนะครับผมนี่ย่อย่อย่อ น้องเขาย่อปะไม่ย่อครับทุกคนแล้วก็ด้านหลังมีการตีหัวกันด้วยอือหืออย่างเอาห้องเนี้ยอือหือนี่มันเกมยิงปืนหรือว่าเกมอะไรกันครับเนี่ยทุกคนและก็ครับท่านี้ไปหนึ่งทีสกาไปจัดไปทุกคนเฟี้ยวๆยาโล อย่างตึงอะบอกเลยอย่างตึงอะครับทุกคนปักธงไปหนึ่งที
มี
ย่อย่อหน่อยแต่ว่าน้องเขาไม่ย่อกับผมครับทุกคนย่อย่อหน่อยครับนี่จัดไปย่อย่อ ยาโลมีการให้ดอกไม้ผมด้วยแล้วก็กดอีโมจิหัวใจไปหนึ่งทีทุกคนแล้วก็ครับเดี๋ยวเราลองถามดีว่าชอบผมหรอแล้วก็ครับพิมพ์ไปทุกคน ชอบเจ๊หรอนี่จัดไปหือชอบเจ๊เฉยอะไรกันครับเนี่ยแล้วคือเจ๊หัวชมพูด้วยนะครับทุกคนดูดิมีหนวดซะด้วยอือหือแบบนี้มันสเปคผู้บ่าวชัดๆนะครับทุกคนแล้วก็ครับถามไป เอาเจ๊ เป็นผัวไหมจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆยาลู ตึงเกินทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวตึงเกินไปแล้วเปล่าใจเกเรอีกแล้วอะไรกันครับเนี่ยทุกคนโอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับสำหรับ EP นี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมและก็ครับสำหรับ EP หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็ซับสำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว